สวัสดีครับ นี่ทดสอบ Facebook นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมา สอนแบบออนไลน์กัน เรียกว่า วันแรกและคาบแรกนะครับอย่างที่เห็นนะครับนี่
ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 หลายโรงเรียนเริ่มปรับเปลี่ยนวิธีการเรียนการสอนมาเป็นแบบออนไลน์ ก่อนจะเปิดเทอมจริงในวันที่ 14 มิถุนายนนี้ คุณครูก็เลยต้องปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้น่าสนใจแล้วก็แปลกใหม่ อย่างเช่นครูเจษฎาเจริญศรีหรือครูรอง ครูผู้สอนวิชาภาษาไทย โรงเรียนตากพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาตาก ที่สวมใส่ชุดมัสคอตพี่หมีบราวน์มาเซอร์ไพรส์นักเรียนในวันแรกของการเรียนออนไลน์ ซึ่งเป็นการสร้างความคุ้นเคยและก็การปฏิสัมพันธ์ ระหว่างคุณครูกับนักเรียน สร้างบรรยากาศการเรียนที่สนุกสนาน และกระตุ้นให้เด็กๆ อยากเรียนออนไลน์มากยิ่งขึ้น โดยครูรองกล่าวว่าการที่สวมใส่ชุดพี่หมีบราวน์มาสอนเด็กๆ ในชั้นเรียนออนไลน์นั้น ก็เพื่อต้องการดึงดูดความสนใจของนักเรียน และทำให้บรรยากาศผ่อนคลาย ไม่เครียด สร้างเสียงหัวเราะให้กับนักเรียน แล้วก็นักเรียนก็เปิดใจในการเรียนรู้มากยิ่งขึ้น มีความกล้าพูดคุย ซักถามมากยิ่งขึ้น สำหรับในคลาสต่อไป ครูรองก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการสอนให้หลากหลาย โดยให้นักเรียนมีความสุขกับการเรียนรู้ในทุกๆวัน
สอนหน้าพวกโสดนะครับนี่ช่วยไม่ได้จริงๆนะ อ่ะ เอายังเปิดแล้วนะ เอายัง เปิดที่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 หนึ่ง สองสาม หนึ่งสองสาม ฮัลโหล ถามอะไรอ่ะ เฮ้ยจำได้เหรอเคยเห็นเหรอ เฮ้ยหายใจออกนี่หายใจคลิปทำผิวหนังได้ เอางี้เดี๋ยว ให้ดูหน้า เห็นยัง
มั่นใจ100%ด้วย Head and Shoulders
เฮ้ย มา
เรียนออนไลน์
ตื่นเต้นหน่อยตื่นเต้นหน่อย